ช่วงเจาะลึกท่องเที่ยวชุมชน และสาระเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรมเด่นที่น่าสนใจของสงขลา สนับสนุนรายการโดยจังหวัดสงขลา
กลับมาช่วงที่สองของรายการนะครับ เจาะลึกท่องเที่ยวชุมชนนะครับ สนับสนุนรายการโดยจังหวัดสงขลา โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ ท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเป็นกิจกรรมที่รายการเล่าเรื่องเมืองใต้นะครับ แล้วก็ผมวิชาญช่วยชูใจเนี่ยทำด้วยตนเองมาตลอดนะครับทำมาหลายปีด้วยท่านผู้ฟังครับ ผมทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมาตั้งแต่ประมาณปี 2550 ด้วยการทำที่บ้านทางไทยโฮมสเตย์ที่บางกล่ำนะครับมาถึงปี 2560 เนี่ยผมก็เริ่มทำทัวร์ทางไทยท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ก็ประมาณถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 6 ปีที่ทำทัวร์ท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยแบบเต็มรูปแบบเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ การทำงานมาอย่างต่อเนื่อง การพาทัวร์ลงไปชุมชนอย่างต่อเนื่องนะครับ ใช้หลักการตลาดนำการพัฒนา ก็คือพาทัวร์ลงไปชุมชนเลย ใช้การพานักท่องเที่ยวลงพื้นที่จริงๆ ไปกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาชุมชนนะครับ จนส่งผลสะเทือนโดยภาพรวมของจังหวัดนะครับ วันนี้หลายภาคส่วนหันมาให้ความสนใจเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ประกาศเป็นนโยบาย ประกาศเป็นยุทธศาสตร์ ประกาศเป็นปฏิทินของทุกหน่วยงานนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจอนาคตของท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลาควรจะเดินไปอย่างไรนะครับ ไปฟังเสียงจากผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่งนะครับอดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสงขลาผู้อำนวยการนิยมชูชื่นนะครับ อาจารย์นิยมเนี่ยทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนมาตั้งแต่สมัยเป็นผู้อำนวยการนะครับ ลงไปส่งเสริมลงไปกระตุ้นลงไปพัฒนานะครับ หลายพื้นที่เติบโตแข็งแรงทัวร์ทางไทย ผมเองวิชาญช่วยชูใจได้ลงไปใช้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับท่านผอ.นิยมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
ครับ ชัดเจนครับท่านผอ.ครับได้ยินเสียง
ครับผม
ชัดเจนนะครับท่านผอ.เห็นภาพ ท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดสงขลา วันนี้นะครับที่เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเบ่งบานขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ท่านผู้อำนวยการมีความคิดเห็นอย่างไรอยากจะ บอกอะไรให้ฟังบ้างครับผอ.ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ เมื่อวานนะครับผมเองเข้าร่วมประชุม คณะกรรมการกีฬาจังหวัดสงขลา ที่ หอประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับที่มีท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน เมื่อวานนี้วัตถุประสงค์หลักของการประชุมก็คือเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อแจ้ง แนวทางในการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกม แต่ว่าในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬาซีเกมเนี่ย ท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลา ได้ชูประเด็นว่าเรื่องการกีฬาเนี่ยมันน่าจะนำพาเรื่องเศรษฐกิจควบคู่กันไปด้วย ทีนี้เรื่องเศรษฐกิจที่น่านอกจากว่าเรื่องที่พักเรื่องโรงแรมเรื่องอาหารแล้วเนี่ย ควรจะมีเรื่องการท่องเที่ยวชุมชน เข้ามาเป็นส่วนร่วมในการเตรียมการ เป็นเจ้าภาพซีเกมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นผลพลอยได้จากการที่ผู้คนมาท่องเที่ยวสงขลามาชมกีฬาแล้วก็อาจจะชมเมืองชมวัฒนธรรมชมวิถีชุมชนซึ่งเป็นเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนด้วยผมว่าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่อง เป็นนโยบายเป็น แนวทางที่ท่านผู้ว่ายกประเด็นขึ้นมานี่เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยหลายปีมาแล้วที่ประเทศไทยสร้างรายได้ กลับมาสู่ประเทศไทยที่เป็นกระแสหลักมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สงขลาเราเป็นเมืองที่มี ทรัพยากร การท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์มากทั้งเขาป่านาเลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความพร้อมตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดอ่อนก็คือเรา ยังไม่มีการจัดการให้มีคนไปเที่ยว ที่ผ่านมาพอพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย คนจะนึกถึงเรื่องของการ พัฒนาศักยภาพคนในชุมชน พัฒนาศักยภาพพื้นที่ ใช้กระบวนการจัดการของการมีส่วนร่วมซึ่งตรงนี้หลายหน่วยงานทั้งมหาวิทยาลัยทั้งเอกชนทั้ง ส่วนราชการเข้าไปส่งเสริมและพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับจนเกิด แหล่งท่องเที่ยวที่มีความพร้อมหรือมีศักยภาพในเบื้องต้นเนี่ย พร้อมที่จะเป็นแหล่งรับนักท่องเที่ยวได้แต่จุดอ่อนก็คือว่า มันยังไม่สามารถจัดการให้คนไปเที่ยว ได้อย่างจริงจัง ซึ่งตรงนี้ครับที่คุณวิชาญ ทัวร์ Thangthai เข้ามาปิดจุดอ่อนตรงนี้ ก็คือพาคนไปหมุนเวียนเที่ยวแหล่งชุมชนต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเท่าที่ปรากฏในข่าวที่คุณวิชาญนำเสนอทางอสมทเท่าที่ดูในเฟซในไลน์ที่ท่านวิชาญส่งข้อมูลเข้ามาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างมากนะครับเป็นการจัดการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นให้ชาวบ้านให้ประชาชน คนในชุมชนเมืองเนี่ยเข้าถึงง่าย นะครับเข้าถึงง่ายค่าใช้จ่ายก็ไม่แพง แล้วก็ไปแล้วมีความสุขได้รับบริการ บนพื้นฐานของวิถีชีวิตของคนในชุมชนจริงๆเพราะตรงนี้จึง เห็นภาพของความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ที่จังหวัดสงขลามีดำริที่จะ ยกระดับตรงนี้ขึ้นมาผมเห็นด้วยแล้วก็ ขอชื่นชมนะครับชื่นชมท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านเจษฎาจิตรัตน์ ที่ท่านจะทำเรื่องนี้จริงๆ ผมคิดว่าเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนในใครๆก็พูดถึงและหลายหน่วยงานก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง ปัญหาคือทำแล้วไม่มีคนไปเที่ยวพอไม่มีคนไปเที่ยวชาวบ้านก็ ไม่มีแรงจูงใจจะพัฒนาต่อสุดท้ายก็หยุดนิ่งแล้วก็ถอยห่างแล้วก็สลายออกไปนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก การท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมันจะส่งผลเมื่อมีคนไปเที่ยวนะครับ <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนในชุมชนจะมีจิตสำนึก ในเรื่องของการพัฒนาตนเอง การคิดเป็นทำเป็นและมีความพยายามในการที่จะเรียนรู้พัฒนา ให้เกิดรายได้นะครับตรงนี้ผมคิดว่าคุณวิจารณ์ในรอบปีที่ผ่านมาน่าจะมีตัวเลขมีข้อมูลพอจะแจ้งประชาชนได้นะครับว่า กิจกรรมเล็กๆที่คุณวิจารณ์ทำเนี่ย แต่ว่า มันสร้างความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ให้ชาวบ้านยังไงเวลานักท่องเที่ยวลงไป นะครับและนักท่องเที่ยวที่เขาไปชุมชนเนี่ยนอกจากเขาไปชื่นชมธรรมชาตินะครับไปชื่นชมวิถีวัฒนธรรมของคนในชุมชนแล้วไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อม คนพวกนี้พร้อมจะจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าของที่ระลึกในชุมชนก็จะซื้อติดมือกลับบ้าน มันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ดีมากๆนะครับ
ครับ ท่านผู้ฟังครับผอ.นิยมชูชื่นนะครับ ท่าน วิเคราะห์ขาดนะครับท่านมองขาดมองตรงกับผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสารุโนนะครับผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสารุโนก็มองว่าวันนี้เนี่ย เราต้องใช้ หลัก การทำตลาด นำการพัฒนาเพราะว่าเราพัฒนามาเยอะแล้วเราใช้งบประมาณไปมากมายมหาศาลหลายปีมากแล้ว6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพัฒนาแต่ฐานท่องเที่ยวชุมชนเราพัฒนาคนเราอบรมอะไรกันมามากมายงบประมาณจากทุกภาคส่วนจากทุกหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมลงไปก่อสร้างอะไรกันมามากมาย แต่การท่องเที่ยวชุมชนไม่ประสบความสำเร็จไม่มีคนไปเที่ยว ผมทำทัวร์ Thangthai ไม่มีงบสนับสนุนแม้แต่บาทเดียวแต่ว่าพานักท่องเที่ยวลงไปเที่ยวทุกสัปดาห์ วันอาทิตย์เนี่ยทุกวันอาทิตย์นะครับปัจจุบันก็เพิ่มมาวันเสาร์วันอะไรปกติ ผมใช้หลักการทำตลาด นำการพัฒนา โชคดีที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านมองเห็นท่านก็เลยสั่งการให้ยุทธศาสตร์จังหวัดสงขลาเนี่ยทำแผนยุทธศาสตร์ปรับแผนยุทธศาสตร์ในการเดินหน้าเรื่องท่องเที่ยวชุมชนในปีงบประมาณ 2567 เนี่ยมาทางการใช้การตลาดนี่แหละนำการพัฒนา ท่านผอ.นิยมชูชื่นมองว่า ปี 2567 หรือว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราควรจะ จัดทำแผนอย่างไรครับแผนในการทำท่องเที่ยวชุมชนสงขลาเราควรจะสร้างอะไรบ้างเราควรจะสร้างนักการตลาดเราควรจะสร้างคนจัดทัวร์ เราควรจะสร้าง เขาเรียกมัคคุเทศก์ ชาวบ้านคนเล่าเรื่องในชุมชนอะไรบ้างที่เราควรทำให้เป็นรูปธรรมท่านผอ.นิยมครับ
ครับ ผมคิดว่า ถ้าพูดถึงเรื่องทำแผนนะครับ ก็ต้องกำหนดยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่น่าจะทำในปี 67 เนี่ย คือการพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวชุมชนแบบมุ่งเป้าหมายความสำเร็จ นะครับแบบมุ่งเป้าหมายความสำเร็จหมายถึงว่า คุณวิชาญได้ไปทัวร์ในชุมชนทั้ง16อำเภอแล้ว พบแหล่งทรัพยากรการท่องเที่ยวพบชุมชนที่น่าเที่ยวพบวิถีวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะ ลองหยิบยกขึ้นมา อำเภอละ1แหล่ง ในแผนเป็นอย่างน้อยนะครับผมใช้คำว่าเป็นอย่างน้อยตามชุมชนอาจจะมากกว่านั้น แล้วก็มาจัดกระบวนการพัฒนาแบบ ครบวงจร ตั้งแต่การพัฒนาคนก็คือเป็นเจ้าของบ้านที่ดีนักเล่าเรื่องชุมชน เป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนการเตรียมอาหารการต้อนรับ รวมทั้งนิกริยามารยาทการจัดการอำนวยความสะดวกตรงนี้ครับคือพัฒนาคนขึ้นมาก่อนอันที่สองศักยภาพของพื้นที่ หมายถึงว่าดึงเอาวัฒนธรรมวิถีชุมชน สินค้าในชุมชนหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจเข้ามาเป็นสินค้าการท่องเที่ยว แล้วก็ใช้กระบวนการต้องมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนที่มีภารกิจเรื่องนี้ ไปทำงานภายใต้เป้าหมายเดียวกันชุมชนที่ถูกเลือกขึ้นมาเป็นต้นแบบหรือเป็นตัวอย่าง แล้วหลังจากนั้นก็มีการจัดการให้มีคนไปเที่ยวตั้งเป้าเลยว่าที่หนึ่งจะต้องมีคนไปเที่ยวไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ สมมติว่าไม่น้อยกว่า500คนหรือ300คนหรือ200คนก็แล้วแต่นะครับ ตั้งเป้าเลยแล้วก็แบ่งภารกิจรับผิดชอบ คนที่จะมีหน้าที่พัฒนาศักยภาพคน เพื่อเป็น เจ้าของแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีคุณภาพเนี่ยอาจจะให้ทาง มหาวิทยาลัยรับผิดชอบไป นะครับ พัฒนาศักยภาพของพื้นที่อาจจะให้ท้องถิ่นท้องที่ช่วยรับผิดชอบ กระบวนการจัดการแบบมีส่วนร่วมก็อาจจะใช้นโยบายของจังหวัดสั่งการไปยัง นักปกครองท้องถิ่นท้องที่นะครับจัดกระบวนการตรงนี้และหน่วยงานทุกฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องไปจัดการ แล้วก็การจัดการให้มีคนไปเที่ยวเนี่ยต้องเอานักจัดการแบบคุณพิชาญหรือทัวร์มืออาชีพทั้งหลายที่ก็มีอยู่นะครับมาระดมมาวางแผนว่าปีนี้จะเอาคนไปเที่ยวอย่างเช่นว่าตลาดน้ำคลองแดนเนี่ย จะมีคนไปเที่ยวกี่คน คนที่ไปเที่ยวนั้นใครเป็นคนจัดการการนักท่องเที่ยวภายในจังหวัดสงขลาใครเป็นคนจัดการนักท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวต่างประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ใครเป็นคนจัดการและเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ แล้วตั้งเป้าให้ได้ว่าปีนี้คนไปได้จริงไหม500คน300คนตามที่กำหนดเป้า แล้วก็ประเมินผลความสำเร็จจากการไปเที่ยวเพื่อการวางแผนพัฒนาในลูปที่2ในวงจรที่2นะครับผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้เราจะเห็นการท่องเที่ยวชุมชนมีความสำเร็จ ที่ผ่านมาเราพัฒนาแยกส่วน นะครับอย่างเช่นพัฒนาเรื่องถนนเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวก็จบเลย นะพัฒนาเรื่องสินค้าชุมชนก็จบเลย พัฒนาเรื่องโฮมสเตย์ก็จบเลยไม่มีการจัดการในครบวงจรคือเป้าหมายสุดท้ายของท่องเที่ยวชุมชนนั้นคือ คนไปเที่ยวและสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับคนในชุมชน มันต้องทำให้ถึงเป้าตรงนี้ผมจึงบอกว่าถ้าคุณวิจารณ์มีโอกาสได้ไปร่วมในการทำแผนของจังหวัดลองตั้งยุทธศาสตร์การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแบบมุ่งเป้า นะครับมุ่งเป้าหมายถึงว่าทั้งพัฒนาคนพัฒนาพื้นที่ ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนแล้วก็การจัดการให้มีคนไปเที่ยว ซึ่งการนี้ผมคิดว่าภายใน1 ปีเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถจะประเมินความสำเร็จเพื่อเป็นโจทย์ในการพัฒนาปีต่อไปได้เลยครับคุณวิชาครับ
ครับ เมื่อคืนเนี่ยนะครับ ผมกับท่าน ผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสารุโนเนี่ย ผมทำแผนที่เป็นแผนยุทธศาสตร์นะครับเป็น output เป็น input เป็น outcome เป็น impact ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ผมส่งไปให้ท่านผู้อำนวยการนิยมชูชื่นแล้วนะครับท่านผู้อำนวยการนิยมชูชื่น เสร็จจากการพูดคุยเนี่ยนะครับท่านลอง เข้าไปเปิดดูนะครับ แผนที่เขียนเนี่ย ตรงกับสิ่งที่ท่านผู้อำนวยการนิยมชูชื่นพูดทุกเรื่องเลย นะครับตรงกันแบบไม่ได้นัดหมายเลย ตรงกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับท่านเข้าไปอ่านได้เลย
ขอบคุณครับ
ผมก็จะถือนะครับผมก็จะถือแผนที่เขียนขึ้นมาเนี่ย เข้าห้องประชุมตอน 9:30 น.อีกสักครู่นะครับตอนนี้ผมส่งไปให้ยุทธศาสตร์จังหวัดสงขลาแล้วผมก็บอกว่าช่วยปริ้นออกมานะครับพร้อมกับตัวเลขที่ผมยกเป็นตัวอย่างที่ทัวร์ทางไทยทำผมยกตัวอย่างมาแค่ 6 สัปดาห์นะครับ6 สัปดาห์ที่มีเงินลงไปในหมู่บ้านเกือบ1 ล้านบาทเนี่ยพร้อมกับจำนวนคน200 กว่าคนเนี่ยแค่เวลาแค่6 สัปดาห์วันเดียวก็คือวันอาทิตย์แล้วก็คนทำก็คือคนเดียวคือผมวิชาญช่วยชูใจทำคนเดียวนะครับในเวลาในวันอาทิตย์6 วันนะครับเรามีเงินลงชุมชนเนี่ยเกือบ1 ล้านบาท เรามีคนไปท่องเที่ยวชุมชน200
ครับ
กว่าคนถ้าเรามีคนทำเหมือนที่ผมทำสัก10
โอ้เยี่ยม
คนเนี่ยมันก็จะมีคนลงชุมชนเนี่ยเป็นพันคนเงินเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 10 ล้านขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะเข้าร่วมประชุมวันนี้ท่านผู้อำนวยการมีอะไรจะทิ้งท้ายรายการมากครับเชิญครับ
ใช่ ครับ ก็เห็นด้วยกับคุณวิชาญนะครับว่าทำอย่างไรที่ใช้คำว่าการมีส่วนร่วมคือ ทุกขั้นตอนมีคนร่วมอย่างเช่นร่วมจัดการให้คนไปเที่ยวในชุมชนเนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรามี หน่วยหรือเอกชนบริษัทหรือ ฝ่ายจัดการท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยในสงขลาใหญ่นะครับทำอย่างไรมาคุยโจทย์นี้กัน ว่าเรามาจัดการให้เกิดการท่องเที่ยวในชุมชนให้ได้เป้าหมาย 1,000 คนในปี 67 หรือว่ามากกว่านั้นแล้วแต่ขึ้นอยู่กับฐานข้อมูลที่เราจะคำนวณกันนะครับคนสงขลามี 1,400,000 คนเนี่ยเราคิดตั้ง 20% ได้ไหมให้มีการท่องเที่ยวนะครับ 20-30% ขึ้นมาให้มีการเคลื่อนไหวการเดินทางการท่องเที่ยวในจังหวัดเนี่ยเพื่อจะเชื่อมโยงวิธีคิดและการเรียนรู้ร่วมกันของคนในชุมชนกับคนนักท่องเที่ยวทั้งหลายจะเกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นผมเน้นนะครับว่า ยุทธศาสตร์ในการจัดการท่องเที่ยวแบบมุ่งเป้า ทุกอย่างมีธงของความสำเร็จและประเมินได้หมดนะครับแล้วก็ร่วมกันจัดยังไงประเด็นนี้ฝากไว้ขอให้ท่านวิจารณ์ทำหน้าที่ให้ประสบความสำเร็จนะครับเพื่อสนองนโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดและชาวสงขลาที่อยากจะเห็นการท่องเที่ยวชุมชนประสบความสำเร็จครับ
ครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนิยมชูชื่นนะครับที่ เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากนะครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนส่งเสริมมาตลอดนะครับผอ.นิยมชูชื่น เป็นนายกสมาคม ผู้สูงอายุนะครับของจังหวัดสงขลาก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ชวนผู้สูงอายุไปเที่ยวแล้วก็ให้กรอบแนวความคิดในการทำงานกับผมตลอดมาคอยแนะนำคอยท้วงติงคอยให้คำปรึกษามาตลอดแล้วก็เป็นคำแนะนำเป็นคำปรึกษาที่ดีมากๆนะครับขอบคุณผอ.นิยมชูชื่นเป็นอย่างสูงผอ.ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ